สวัสดีครับ อัปเดตอากาศและเส้นทางฝนกันในเช้าวันนี้วันที่ 3 พฤษภาคม 2565 จนถึงเช้าวันพรุ่งนี้วันที่ 4 พฤษภาคม กันครับพี่น้อง ตอนเช้าวันนี้อากาศคงจะเย็นดีนะครับ โดยเฉพาะพี่น้องเหนือและทางด้านอีสาน เราจำกันได้ไหมครับ ช่วงเดือนเมษายนของปีที่แล้วปี 2564 เป็นช่วงที่ฝนตกดีกว่าปีนี้นะครับ เมื่อเทียบกันแล้วนะเทียบกับปีนี้แล้วเหตุเพราะว่าลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เริ่มมาเยือนประเทศไทยตั้งแต่สิ้นสุดเทศกาลสงกรานต์นะเมื่อปีที่แล้วหรือมา ตั้งแต่กลางเดือนเมษายนนั่นเองฝนจึงเริ่มตกจากการนำความชื้นเข้าปกคลุมต่อเนื่องจนถึงต้นเดือนพฤษภาคม จนกระทั่งกรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศเข้าสู่ฤดูฝน ในวันที่ 12 พฤษภาคมปี 2564 โดยให้เข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการในวันที่ 15 พฤษภาคมนะ เมื่อประกาศแล้วก็เฮฮาเดินหน้าหว่านนากันนะพอประกาศปุ๊บหลังจากนั้นอีก1วันคือวันที่13 พฤษภาคมก็เกิดหย่อมโลขึ้นในมหาสมุทรอินเดียทางตะวันตกเฉียงใต้ของอินเดียนะครับแล้วก็ ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุไซโคลนโดยมีพายุหมุนอีกลูกหนึ่งแนวเส้นศูนย์สูตรในขั้วโลกใต้พ่วงแถมมาด้วยเกิดอะไรขึ้นครับเกิดปรากฏการณ์ประเทศไทยฝนหายไปทันที มีแต่ความร้อนอบอ้าวนะฮะในช่วงนั้นข้าวในนาที่หว่านไว้ก็ไม่ได้ฝนไปเกือบ2 สัปดาห์จำกันได้ไหมครับ เรียกกันว่าฝนทิ้งช่วงเลยทีเดียวตั้งแต่ต้นฤดูฝนนั่นก็เหตุจากแนวลมล้วนๆนะพี่น้องโดยลมเซาเวสนะฮะที่พัดเข้าบ้านเราถูกพายุ2ลูกดักจับกินหมดนั่นเองเห็นไหมครับ มาในต้นพฤษภาคมปีนี้ที่ผมคาดการจากคลิปจับสัญญาณก่อนนั้นว่าอุตุนิยมวิทยาน่าจะประกาศเข้าฤดูฝนประมาณกลางเดือนไปแล้วนะฮะเหตุจากตอนนี้ยังไม่มีทีท่าว่าลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดสม่ำเสมอเลยนะที่ผ่านมารวมถึงลมบนคือคลื่นกระแสลมกลับทิศบ้างไม่กลับทิศบ้างนะปกติต้องมีทิศตะวันออกเฉียงเหนือมาสม่ำเสมอบ้างแล้วล่ะ แต่จากแบบจำลองโมเดลแนวลมตามผังที่พี่น้องเห็นในนั้นนะครับนี่คือผังลมในวันที่ 6 พฤษภาคมที่จะถึงเนี่ยครับ น่าจะมีการเกิดพายุไซโคลนนะฮะทั้งนี้ในวันนี้ฮะยังเป็นพายุหน้าจอรอหมายเลขกำกับหย่อมความกดอากาศอยู่แต่ที่ผมเอามาให้ดูเพราะเห็นทรงลมตามผังโมเดลลมแล้วคาดว่ามาเกิดแน่แล้วมันก็คืออะไรครับหย่อมนี้มันก็คือเป็นส่วนหนึ่งของเศษหย่อมโลที่ไหลมาจากอ่าวไทยในวันนี้ที่อยู่ในอ่าวไทยนั่นเองไซโคลนที่จะเกิดแล้ว ขึ้นนี้ก็จะไม่เหมือนปีที่แล้วแล้วนะครับพี่น้องนั่นก็คือระยะทางเขานะฮะใกล้บ้านเราสามารถเหนี่ยวนำเอาลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้แรงขึ้นและสาดความชื้นเข้าไปในประเทศไทย โดยระหว่างพายุเคลื่อนไปนะฮะเคลื่อนไปด้านบนก็จะทำให้เกิดเมฆฝนเหวี่ยงเข้าหาด้านตะวันตกของไทยใน ทุกภาคฮะทั้งใต้กลางและเหนือ เราก็จะเหลือน้ำเติมเขื่อนได้ตาม layout พอสมควรนะพี่น้อง อีกทั้งความเร็วรอบลมระดับไซโคลนในขนาดการควงสว่านยังนำมาซึ่งการสาวให้ลมด้านตะวันออกหอบความชื้นจากทะเลจีนใต้พัดเข้าหาประเทศไทยนะฮะ ได้ฝนทางอีสานด้วยอีกหนึ่งทางโดยจากภาพคาดการแนวลมล่วงหน้าในวันที่ 6 พฤษภาคม 65 เนี่ยครับ นะจากคลิปดัชนีเคปเนี่ยฮะทุกท่านจะเห็นแอนิเมชันลมแผ่ขาวเขย่าเมฆฝนให้เกิดขึ้นในภาคใต้ของประเทศไทยและลามไปจนถึงภาคกลางภาคอีสานล่างเลยเห็นไหมครับ ดังนั้นนะเรามาลุ้นกันฮะลุ้นกันว่าไซโคลนที่จะเกิดขึ้นนี้จะมีอิทธิพลกับประเทศไทยได้มากขนาดไหน จะสามารถทำให้กรมอุตุนิยมวิทยาเปลี่ยนใจฮะประกาศเข้าสู่ฤดูฝนเร็วขึ้นกว่ากำหนดได้หรือไม่หรือหากทิศทางไม่เป็นไปตามที่หวังนั้นนะ มันก็คือเกิดอะไรขึ้นครับก็คือพายุนั้นหันหัวเบนออกไปทางทิศตะวันตกเลยทันทีตรงปี่เข้าประเทศอินเดียตอนล่างซึ่งนั่นก็จะทำให้ระยะห่างกับประเทศไทยไปไกลฮะสิ่งที่เกิดขึ้นได้คือฝนน่าจะหายไปทั้งแผ่นดินนะพี่น้อง ตาม ก็มาติดตามกันครับออกแบบไหนแต่ส่วนตัวผมถ้าถามนะก็คิดว่าน่าจะออกแบบตามดัชนีเคปนะแผ่ลมที่ให้พี่น้องชมกันนี่แหละครับ กลับมาดูลักษณะอากาศวันนี้ที่เห็นเป็นแอนิเมชันลมล่างนะครับ925 เฮกโตปาสคาลทั้งหมด ตามลูกศรสีขาวนะฮะจะเห็นว่าทางตอนบนของประเทศของเรานั้น ได้แก่ภาคเหนือกลางอีสานและ ตะวันออกและใต้บนนะครับโดนลมหนาวเข้ายึดพื้นที่ไว้หมดแล้วจากการดันลงมาของลมทิศตะวันออกเฉียงเหนือแผ่ปกคลุมทุกพื้นที่ตอนบนซึ่งมีเส้นไอโซบาร์ความเย็นนะฮะ ลอยเด่นเป็นสง่าพี่น้องเห็นไหมครับพาดผ่านภาคเหนือและภาคอีสานของเราในระดับ 1,014 โดยที่เกณฑ์ความกดอากาศสูงในระดับ 1,012 นะฮะลงมากองนะฮะถึงปากอ่าวไทยใต้กทมนั่นเองเห็นไหมครับ จึงทำให้แนววงรอบไซโคลนิกที่ลมพัดเบียดกันอยู่เมื่อวานเนี่ยหรือที่เราเรียกดีๆว่าเศษหย่อมความกดอากาศต่ำนั่นแหละครับไหลลงมาฮะไหลต่ำลงมาปกคลุมภาคใต้ตอนล่างและเศษหย่อมนี้แหละครับพี่น้องที่จะถลายข้ามไปฝั่งอันดามันแล้วก็คงค่อยๆรวบรวมพลังกลับมาเป็นทรงเกลียวทรงกลมใน 2-3 วันข้างหน้า นั่นก็คือหมายความว่าจะกลายเป็นหย่อมโลกำลังแรงอีกครั้งนะแล้วก็จะสปีดพลังต่อไปให้ไปถึงไซโคลนดังที่ผมเล่ามาข้างต้นหรือไม่ก็ต้องจับตาดูกันต่อไปครับ ลักษณะเช่นนี้นะก็จะทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนอง 40% ถึง 60%ของพื้นที่ตกส่วนใหญ่ในภาคใต้ตอนล่างนะ จากการเข้าปกคลุมของหย่อมความกดอากาศต่ำในบริเวณจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลนะฮะนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสฮะวันนี้ก็รับฝนกันไปนะครับสำหรับ14จังหวัดภาคใต้โดยที่ภาคเหนือจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย 18-23 องศาเซลเซียสฮะภาคอีสานฮะภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็อากาศเย็นตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย 19-22 องศาและยังคงมีฝนฟ้าคะนองได้นะฮะได้บางส่วนในพื้นที่ฮะพื้นที่ที่ลมตะวันออกพัดสอบกันนะตามลูกศรสีขาวแนวนั้นฮะจะทำให้ฝนตกได้ในแนวจังหวัดอุบลอำนาจศรีสะเกษสุรินทร์นะส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกฝนลดลงทั้งพื้นที่อาจจะมีในฝนฟ้าคะนองได้ในพื้นที่ภาคตะวันออกตามแนวลมสอบฮะแถวแถวจังหวัดระยองจันทบุรีและจังหวัดตราด คลื่นลมในทะเลทั้งฝั่งอ่าวไทยและอันดามันฮะคลื่นก็จะสูง1 เมตรสวัสดีครับ